เราพิจารณาข้อความในคัมภีร์กถาวัตถุในเรื่องลักษณะของพระอรหันต์ว่าพระอรหันต์น่ะมีราคะได้ไหมพระอรหันต์น่ะยังมีกังขาได้ไหมพระอรหันต์น่ะ ยังจะต้องเปล่งคำว่าทุกหนอทุกหนออย่างนั้นหรือนี่พระอรหันต์ยังมีความฝันได้ไหม นี่ การบรรลุมรรคผลไม่ต้องอาศัยผู้อื่นพยากรณ์เสมอไปหรือนี่ สิริรวมเป็น5ข้อด้วยกัน ใน5ข้อนี้กล่าวถึงคุณลักษณะของพระอรหันต์ใน5ข้อนี้กล่าวถึงคุณลักษณะพระอรหันต์เราก็มาวินิจฉัยว่านี่เป็นความเห็นของบรรดาเกจิอาจารย์ที่แตกต่างกันในทางทัศนะทางธรรม เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นที่พระโมคคัลลีบุตรติสเถระเจ้าต้องแต่งคัมภีร์กถาวัตถุขึ้น เพื่อชี้ขาดความเห็นเหล่านี้ว่านิกายอื่นก็เห็นกันอย่างนั้นนิกายเถรวาทีน่ะเห็นอย่างนี้นิกายเถรวาทีเห็นอย่างไรในเรื่องเกี่ยวกับ คุณลักษณะพระอรหันต์วันนี้จะได้นำมาพูดถึง ธรรมดาพระอรหันต์ พระอรหันตบุคคล ในข้อที่ว่ามีความฝันหรือไม่ ข้อนี้ไม่ต้องพูดอย่าว่าแต่พระอรหันต์เลยแม้แต่ฌานลาภีบุคคลที่เป็นปุถุชน ถ้ายังมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์แล้วหลับไปก็ไม่ฝัน ฌานลาภีบุคคลนะที่เป็นปุถุชนนะได้ตั้งแต่ปฐมฌานไม่ฝันแล้ว ถ้ามีสติสัมปชัญญะในการหลับจะป่วยกล่าวไปยายกับพระอรหันต์ที่เป็นผู้ที่ทำให้สติสัมปชัญญะถึงพร้อมไพบูลย์อยู่เนี่ย จะมีฝันได้อย่างไรในข้อนี้เป็นการขัดแย้งพุทธพจน์อย่างโจ่งแจ้งเพราะว่าพุทธพจน์ปรากฏมีมากในบาลีสังยุตตนิกายก็มีในอังคุตตรนิกายก็มีกล่าวถึงว่า ฌานลาภีบุคคลน่ะไม่มีฝันฤาษีแต่ปางก่อนปางก่อนหมายถึงปางก่อนพุทธกาล ที่ทำฌานสมาบัติได้แล้วเช่นท่านอารกะศาสดาท่านสุเมธศาสดาฤาษีเหล่านี้ยังไม่ฝันเลย จะป่วยกล่าวไปยายกับพระอรหันต์ในครั้งพุทธกาลจะฝันได้อย่างไร อันนี้ก็แปลว่า เถรวาทไม่ยอมรับ คัมภีร์กถาวัตถุก็ไม่ยอมรับได้ค้านิกายนี้ว่าพระอรหันต์มีฝันไม่ได้โดยยกพุทธพจน์ว่าฌานลาภีบุคคลน่ะยังไม่มีฝันขึ้นมาอ้างลบล้างมติของฝ่ายที่ถือว่ามีฝันประการหนึ่ง ในส่วนที่ข้อว่าพระอรหันต์น่ะ ยังอาจที่จะมีความสงสัยในธรรมได้ไหม ในข้อนี้แหละครับ